ใช้แล้วเป็นไงบ้างครับชุดผสมเทียม
ก็ใช้รู้สึกว่ามันดีขึ้น ผมจะพ่นช่วงตอนดอกเริ่มจะบาน
ครับ
แล้วก็ไปอีก5 วัน
อือฮึ
อีก5 วันผมพ่นอีกที
ครับ
แล้วกลีบดอกที่มันขาวๆอ่ะมันจะแห้งเร็วจะโรยเร็ว
ครับอือฮึ
และหลังจากวันนั้นเนี่ย อีกประมาณกี่วันยังไม่ถึง10 วันเลย
ครับ
ผมไปดูทีเฮ้ย มันขึ้นแล้วอ่ะ
ครับ
แต่สวนข้างๆเนี่ยยังขาวอยู่
อือฮึ
ผมยอมรับมันดี
ครับ
แต่ชุดแรกผมจะเอาแถวบ้านไปนะแต่ถามว่า
อือฮึ
มันเหมือนว่ามันสูบอากาศไม่ได้
ครับ
ผมว่าชุดเนี่ยมันจะสูบอากาศดี
ครับผม
ผมว่ามันโอเคเลยแหละ
ครับ
ผมก็เลยว่าเนี่ยไอ ตัวเนี้ยไอตัวที่สตาร์ทลูกนะผมอยากจะลองอีก
ครับ ครับผม
ก็เลยตามอีก
ครับผม คุณน้าช่วยแนะนำตัวหน่อยครับอยู่แถวไหนครับผม
ครับผมอยู่แถว วัดเวียนครับ
ครับ
ตำบลวังสำรด
ครับผม
ครับผม
ครับแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อจริงชื่อเล่นครับ
เอาได้หมดครับ
ผมชื่อจริงชื่ออภิวัฒน์เติมแต้มครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ชื่อเล่นครับผม
ชื่อเล่นชื่อถึกครับผม
อะไรนะครับ
ถึกครับ
น้าถึกนะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ครับ